ทุกข์ ความจริงของทุกข์ หมายถึงสิ่งที่ทำให้ใจเราไม่สบาย กดดัน เปลี่ยนแปลง ไม่เป็นดั่งใจ ทั้งหมดเรียกว่า ทุกข์ ทุกข์คืออะไร ทุกข์ในพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดหรือเศร้าเท่านั้น แต่หมายถึงสภาพที่มันบีบคั้นและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำให้ใจเราไม่พ้นความไม่สบาย ตัวอย่างทุกข์ที่พบในชีวิตประจำวัน 1. ทุกข์ทางกาย ป่วย ปวดหัว ปวดหลัง หิว ร้อน หนาว เหนื่อยจากการทำงาน 2. ทุกข์ทางใจ เศร้า เสียใจ ผิดหวัง เครียด กังวล โกรธ ไม่พอใจ คิดมาก 3. ทุกข์จากความเปลี่ยนแปลง ของที่ชอบพัง คนที่รักจากไป รายได้ลด ความสัมพันธ์เปลี่ยนไป 4. ทุกข์เพราะยึดติด อยากให้เขาอยู่กับเราเสมอ อยากให้คนอื่นชม อยากให้ทุกอย่างเป็นแบบที่เราคิด อยากรวยเร็ว อยากสำเร็จเร็ว แต่ไม่ได้ตามนั้น 5. ทุกข์ใหญ่ 8 ประการ อัตถทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ประสบสิ่งที่ไม่ชอบ อยากได้แล้วไม่ได้ ต้องแบกขันธ์ห้าไว้ตลอดเวลา สรุปให้จำง่าย ทุกข์ เท่ากับ อะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตไม่สมหวัง ไม่ได้ดั่งใจ และทำให้ใจเราวุ่นวาย